ถ้ายูอยากได้ผู้หญิงที่เรียบร้อยเบนเข็มไปทางอื่นเลยจะเป็นคนแต่งตัวอย่างนี้ทั้งต่อหน้าและลับหลังบิกินี่คือบิกินี่จ้ะคุณแม่ใส่ด้วยกันไหมคะยากมากนะถ้าสมมติเราจะต้องแต่งงานไปกับครอบครัวที่เขาไม่ชอบเราอะถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเลิกไปเหอะรักก็คือรักไม่ชอบก็คือไม่ชอบทำให้ตายก็ไม่ชอบ
แล้วถ้าเกิดเจอแม่ผัวพูดประชดใส่ทำกระแทะกระทันอะไรอย่างเงี้ย
เราคงร้องไห้
เธอร้องไห้ทำไม
เราคงแบบกลัว
ผู้ดีอะบ้านฉันก็คืออ้าวเอ้ยมีเรื่องโว้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีฝากไว้ให้คิดมี topic ที่ยิ่งใหญ่มาก ทุกคนจะต้องมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เคยเจอปัญหานี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหา top hit ของปัญหาคู่รัก ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนสมัยนี้ยังไงก็จะยังมีปัญหานี้อยู่ วันนี้เราจะพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ค่ะ ซึ่งเราจะมาฟังประสบการณ์จากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งวันนี้ก็เป็นแม่คนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นลูกสะใภ้แล้วด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ ห้ามลืมนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่อง One Playground นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปิด notification ไว้ด้วยนะคะ คุณแม่ของเรา
คุณแม่จริงๆคุณแม่ลูกหนึ่ง
คุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็แม่สะใภ้หนึ่งใช่ไหมคะ
คุณแม่ลูกหนึ่ง ลูกสะใภ้หนึ่ง
อ๋อ เอ๊ะอ๋อใช่
ใช่ฉันเป็นลูกสะใภ้และฉันก็ยังไม่พร้อมเป็นแม่สะใภ้ใครทั้งนั้น ลูกฉันสี่ขวบฉันยังไม่พร้อม
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งก่อนหน้านี้พี่แพทเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
อามารีเธอถามตรงนี้ตื้อฉันก็สามสิบห้าแล้วไงฉันก็ต้องมีประสบการณ์แหละถ้านับเป็นแฟนจริงๆอะไม่เยอะแต่ไอ้พวกแอบอ้างเยอะ
คือเราแอบอ้างเขา
เขาแอบอ้างเราสิเราสวย มารีค่ะแอบอ้างก็คือพวกที่ได้คุยก็ไปแอบอ้างแล้วว่าอ๋อเคยเป็นหนึ่งในอย่างเงี้ยถามกูก่อนกูไม่นับ
อืม เคยมีปัญหาแบบแม่แฟนไม่ปลื้มแม่แฟนไม่ชอบหรือแบบอะไรอย่างนี้ไหม
เธอก็เลือกหัวข้อไหมฉันดีเนอะหัวข้อเยอะแยะมากมายเธอก็ไม่เลือกมา
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะ
จะโทรปรึกษาเพื่อนแป๊บก็ไม่มีใครรับสายกูเนาะเปลี่ยนประเด็นก็ไม่ได้เพราะมันเตรียมมาประเด็นเดียวคอแห้งกินน้ำหน่อยก็เพิ่งจะกินมาใช้อะไรไม่ได้เลย relationship แบบแฟนอะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นพอเราไม่ได้เจอไม่ได้ลงลึกการรับรู้มันก็น้อยพอน้อยปุ๊บแล้วก็เลยมองไปว่าไม่เป็นปัญหาแล้วก็ที่เจอมาก็ดีหมดลูกรักใครเขารักคนนั้นมีไหมเรามีไหม
อืม รอบๆตัวก็มีบ้างค่ะ
หมายถึงว่าเรื่องของเราหรือเรื่องของเพื่อน
เรื่องของแบบคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
คนใกล้ตัวเราเอออุ้ย
ของใคร
แม่ผัวโทรมาเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อเอ้ย
ไม่น่าใช่
อันนี้เราพูดในมุมมองของผู้หญิงเนาะบางทีคนเป็นแม่จะห่วงลูกชายเป็นพิเศษ
<laughs> แน่นอนอยู่ละถ้ามีลูกคนเดียวแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยห่วงมาก
แต่ส่วนใหญ่ต่อให้มีลูกหลายคนนะก็จะมีคนโปรดคนเนี้ยจะห่วงเป็นพิเศษ
เพื่อนมารีก็คือไปอยู่ในสถานการณ์นั้น
ใช่
อ้า
ปัญหาหลักๆของเวลาที่มีปัญหาเรื่องแบบแม่ผัวลูกสะใภ้อะมันไม่ใช่แค่สองคนสู้กันสองคนทะเลาะกันนะแต่มันจะเป็นคนกลางที่อึดอัดที่สุดและสมมติว่าเจอสถานการณ์ที่แบบแม่ผัวบอกผัวว่าเลือกจะเอาแม่หรือจะเอาเมีย
อืม ก็ต้องคุยกับผัวเราอะเธอคิดเห็นยังไงแล้วฉันอะเธอรักฉันไหมล่ะอะรักแล้วถ้าเธอไม่มีฉันล่ะก็เหงาใช่ไหมล่ะเธอก็รักแม่งั้นเธอช่วยทำให้แม่รักฉันด้วยได้ไหมล่ะจะได้แบบไม่ต้องเลิกกันไงฉันก็จะได้ไม่ต้องไปเลิกกับแม่เธอเธอก็ไม่ต้องเลิกกับแม่เธออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือต้องคุยแต่เราก็ต้องคุยยังไงให้ผู้ชายเขารู้สึกว่าไม่กดดันอะมันก็ต้องเป็นคนกลาง
เราจะทำ อืม อืม แล้วถ้าแล้วสมมติว่าผู้ชายตัดสินใจเลยเขาเลือกเราอะเราจะมีความรู้สึกอะไร
อุ้ย ไม่มีเลือกเราก็แสดงว่าเขาอะได้มองเหตุผลแล้วว่าแม่เขาอะเหตุผลอาจจะฟังไม่ขึ้นเหตุผลจริงๆอาจจะเป็นอคติหรืออะไรก็แล้วแล้วแม่พยายามจะก่อขึ้นมาเพื่อให้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผมมองแล้วว่าตั้งแต่ผมอยู่กับเขามาชีวิตผมอะโอเคเลยแต่ทำไมแม่ถึงมองไม่เห็น
หรือเราโอเค อืม
อ่ะแล้วถ้าเขาเลือกแม่อะ
เขาเลือกแม่ก็แล้วแต่เขาเลยเราก็ต้องวิเคราะห์ไม่ใช่จะยื้อเพื่อเอาชนะเหตุผลรักแม่เอ้ามึงไม่รักกูเหรอเหตุผลมีแค่นี้อ่าถ้าแค่นี้ก็คือกลับไปอยู่ในมดลูกแม่เหมือนเดิมเลยจ้าเชิญกลับเข้าไปเลยจ้าแม่กำลังเข้าหูพอดีจะได้อะไรจากฉันบ้างเนี่ย
กำลังซึมซับความ strong อยู่ <laughs> ถ้าเป็นเขานะเขารู้สึกว่าเลือกแม่เราคงเสียใจโคตรๆแต่ก็คงทำใจเพราะรู้สึกว่าคงไม่มีทางเลยแบบมานั่งสู้มันมันเหนื่อยแต่ถ้าเลือกเราเราก็คงมีความรู้สึกผิดต่อความเป็นแม่เขาอะนิดหนึ่งที่มันแบบ
ไม่ต้องรู้สึกผิดไงเราก็จับมือแล้วไปด้วยกันแล้วทำให้แม่รักเราสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเห็น
สมมุติว่าเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นไม่รู้ฝั่งไหนเป็นคนพุชนะผู้ชายอ่ะการที่เลือกแฟนอ่ะให้ตายยังไงแม่ก็ยังเป็นแม่แต่ถ้าเลือ่กแม่อ่ะเมียไม่อยู่แล้วนะวิธีเดียวของผู้ชายจริงๆแล้วก็คือเลือกเมียเพราะว่าสุดท้ายแม่ลูกไม่มีทางจากกันค่ะแม่ก็ต้องยอมเปิดใจแม่คนไหนจะยอมเสียลูกไป
ใช
แล้วถ้าเลดเลือกเมียแม่
มาคุยเหตุผลกันลูกว่าเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรลูกฟังแม่นะที่แม่ไม่ชอบเพราะอะไรเข้าใจไหมอะปรับตัวกันได้ไหมปรับได้ก็ไปกันต่อแต่ถ้ายังดื้อดึงปีกกาขาแข็งก็มึงออกไปจากชีวิตกูทั้งคู่ไง
แต่ถ้าลูกจูงมือกับแฟนมาเพื่อคุยกับแม่เพื่อเคลียร์เข้าใจเปิดใจตลอดอยู่แล้ว
ชอบมากชอบมาก ชอบมากชอบเคลียร์กลัวมากคือพอเรามีลูกคนเดียวเรารักเขามากอะเลยรู้สึกว่าเราจะต้องคุยกันก่อนอะแล้วสมมติถ้ากลับกันมารีถ้าเกิดพ่อกับแม่มารีบอกว่าโอเคไอไม่ชอบเลยถ้าไม่เลิกก็ไม่ต้องมาคุยกันแต่เขาดีกับเรามากเราจะทำยังไง
นึกออกปะ อืม อืม คือก็พูดยากนะเป็นสถานการณ์ที่ในชีวิตตัวเองไม่มีทางเป็นไปได้เลยก็เป็นไปได้นะว่าจะเลือกแฟนถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเป็นการที่พ่อแม่แบบไม่แฟร์และไม่เข้าใจแล้วไม่พยายามแบ่งพื้นที่ให้ลูกได้มีความสุขอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกถูกเลี้ยงมาแบบฝรั่งด้วยพ่อแม่จะให้
เป็นสไตล์ฝรั่ง
freedom ในการเลือกความสุขของตัวเอง เรื่องเพื่อนจบไปแล้วเอาเรื่องพี่แพทบ้าง
อันนี้ก็จะต้องยกเป็นเรื่องเพื่อนด้วยไหม
เอ้ยเอ้ย
เอาไม่ต้องเอาเรื่องตัวเองถามเรื่องส่วนตัวของตัวเองมีประสบการณ์มาถึงได้บอกว่าเข้าใจเลยว่านี่อาจจะเป็นสไตล์ฝรั่งแล้วก็ไม่เคยเจอใน
อืม
moment แบบนี้อันนี้ก็แอบคิดเหมือนกันแอบคิดเพราะพอเรามีลูกเราคิดเยอะขึ้นเราเข้าใจบริบทของทุกคนเยอะขึ้นก่อนหน้านี้เราเป็นแค่ลูกสะใภ้เราเป็นแค่แฟนแล้วเราก็มีแม่แฟนแต่ปัญหาคือเราเป็นตัวของตัวเองมากจะเป็นคนไม่แสดงฉันแสดงละครเยอะแล้วอย่าให้จะต้องแสดงต่อหน้าใครอีกเลยฉันเหนื่อยถ้ายูอยากได้ผู้หญิงที่เรียบร้อยเบนเข็มไปทางอื่นเลยจะเป็นคนแต่งตัวอย่างนี้ทั้งต่อหน้าและลับหลังบิกินี่คือบิกินี่จ้ะคุณแม่ใส่ด้วยกันไหมคะนี่คือชานนี่คือแพท
อ่า อืม อืม
ณปภาโดยที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเจอปัญหาเพราะเรายังไม่มีการลงรากลึกลงไปแต่พอมามีชีวิตคู่จริงๆอยู่กับครอบครัวเขามากขึ้นมันก็ต้องปรับตัวคุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมดสามคนเป็นลูกชายหมดไม่ต้องถามว่าห่วงไหมห่วงเท่ากันหมดแม่ของพี่เป็นน่ารักมากลูกรักใครเขารักคนนั้นเขาจะชอบหรือไม่ชอบเขาไม่พูดเขาคิดว่าค่อยพูดกับลูกเขาทีหลังอันนี้เข้าใจเองแล้วว่าเขารู้ว่าสไตล์ลูกเขาแต่ละคนอะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าขวางเลยไม่ชอบเลิกเลยแบบแม่ไม่นี่คือแม่ผัวที่ดียังไม่ทำลายความสัมพันธ์เรานะตอนนั้นเขาอาจจะมีเก็บไว้แหละที่ติ๊กหนึ่ง
อืม
ติ๊กสองอ่ะมึงทำอีกละติ๊กสามติ๊กเอาไว้แต่ไม่พูดเขาก็จะรอให้แบบพลาดพังอะเนาะเสียหลักแล้วก็ค่อยกลบทีเดียว อ่ะก็กลบทีเดียวอันนี้ก็คือเรื่องจริง
<laughs> เหมือนโดนฟังโดนฟัง
เขาติ๊กอะไรเรามั่ง
คืออันนี้เราไม่เคยรู้ไงถ้าเขาไม่ได้มีติ๊กอะไรในใจถ้าเรามีปัญหากันอะมันก็ต้องมีการแบบพูดคุยเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือไม่มีเลยลูกตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ลูกเลยอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าแล้วแต่ลูกจริงๆหรือเป็นที่ว่าเออก็ดีแล้วล่ะลูกอ่ะก็แยกย้ายกัน
แล้วหลังจากที่พี่แพทเลิกกับพี่เบนแล้วอะความสัมพันธ์ระหว่างพี่แพทกับแม่พี่เบนนะมันเปลี่ยนไหม
ก็คือเราไม่เคยปะทะกันเลยอะเพียงแต่ว่ามันแค่ห่างขึ้นไงมารีจากที่มันห่างอยู่แล้วพอเราไม่มีคนกลางมันก็ห่างเข้าไปอีกเราก็ยังนับถือกันเหมือนเดิมเลยตัดกันไม่ขาดอะเขาคือคุณย่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันทุกอาทิตย์ไม่ได้มีการนัดกินข้าวกันถ้าสมมุติว่าจะไปก็คือส่งเลสไปเฉยๆเรารู้ว่าเขายุ่งเราก็จะให้กำลังใจอยู่ห่างๆแต่ก็ไม่ได้ก้าวก่าย
อืม อืม แล้วกับหลานนะคะ
ถ้าเราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้มันจะเป็นทางที่ดีกว่านี้พอเราแยกเราแยกเลยพอจะเจอไม่ได้เจอไม่ได้เจอจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีอะความผูกพันมันก็น้อยพอมันน้อยอะเราจะไปเรียกร้องให้เขามารักลูกเราไม่ได้จะมาให้เขารักลูกเราเพียงแค่เราใช้คำว่าเขาเป็นหลานเธอนะไม่ได้มันต้องเกิดจากความรักและความผูกพันความใกล้ชิดแล้วเขามีหลานอีกอะเราก็ไม่ติดใจเพราะฝั่งนั้นเขาใกล้ชิดมากกว่าความผูกพันก็มากกว่าถ้าวันหนึ่งเราได้มีความผูกพันกว่านี้พี่ก็เชื่อว่าเขาก็ต้องรักอยู่แล้วอะพี่จะบอกว่าแม่ผัวพี่ไม่ได้มีไม่ชอบพี่นะแต่มันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่ที่ตัวกลาง
ไม่มี อืม พี่เบนเคยเหมือนกับว่าพยายามให้พี่แพทสนิทกับแม่เขาไหม
คือจริงๆอ่ะมันก็เคยมีการพูดกันแต่เราจะเป็นการพูดกันแบบเหมือนทุกอย่างเป็นประโยคบอกเล่าเราจะไม่ตั้งคำถามเราจะไม่กดดันกันพอมันบอกเล่ามันก็เลยบอกเล่าไปเรื่อยๆเหมือนเล่าเรื่องเขาเป็นสไตล์แบบอยู่ให้ได้นะ สู้ๆเขามองโลกทุกอย่างคือบวกและสวยแม่เราดีเธอก็ดีคุยอะไรอ่ะยิ่งพอคนกลางไม่ได้จัดการก็คือเละเทะเลยคนบรสเขาเป็นคนสายตีดเพราะวุ่นวายแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเออถ้าถามเขาว่าท่ออันไหนดีนะอ่ะ เขาก็จะมีไอเดียละ จะพูดเสมอหรือกับเพื่อนเองหรือกับคนรู้จักว่ายากมากนะถ้าสมมติเราจะต้องแต่งงานไปกับครอบครัวที่เขาไม่ชอบเราอะถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเล่าไปเหอะ
เราจะต่างจากพี่แพทตรงที่ว่าพี่แพทเหมือนแบบเป็นตัวเองชัดเจนแต่ว่าเราจะเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าอะไรที่ทำได้ให้มันราบรื่นทำทำไปเถอะพวกที่เรายอมเปลี่ยนมันไม่ใช่ตัวเราแค่เสื้อผ้าเปลือกนอกเปลี่ยนให้ได้ไม่ติดที่เปลี่ยนให้ไม่ได้จะเป็นเรื่องของความรู้สึกมุมมองชีวิตที่ถูกปลูกฝังมาจากพื้นฐานครอบครัวมาอยู่แล้วสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทำได้
อืม อืม คือห้ามแต่งตัวโป๊ทำได้
ทำได้
ขอให้ลบภาพที่เคยโป๊ออกไปให้หมดหลังจากนี้
ทำได้
ไอ จี ขออย่าให้เห็นภาพที่เซ็กซี่ได้ไหม
ทำได้
รับงานขอให้แบบพิจารณาก่อน
ทำได้สามารถส่งไปปรึกษาแม่ผัวได้เลยว่างานนี้รับได้ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดแม่ผมบอกว่าไม่เอาละลูกแต่เงินเยอะมาก
ก็ไม่เป็นไร
แล้วอยู่คิดไหมถ้าวันที่เลิกกันไปอ่ะและไองานพวกนั้นที่เราได้ขาดหายไปโอกาสดีๆ
การที่เราเลือกที่เราจะไม่ทำมันก็คือแค่วิธีหนึ่งที่เราแสดงความรักต่อแฟนอันนี้อาจจะเป็นด้วยความเด็กในเรื่องของความรักจะเป็นคนที่แบบคบใครก็หวังแต่งหมดอะปูทางไปทางนั้นอะเหมือนกับว่า
อืม อ่
มันจะเป็นคนสุดท้าย ซึ่งสุดท้ายอาจจะไม่ใช่แต่อย่างน้อยอ่ะก็ทำเต็มที่แล้ว
แม่เราบอกว่าเธอพูดเสียงดังไปอ่ะ จริงเหรอ
ไม่ใช่
ที่กำลังทำอยู่มันไม่ใช่เขาเลยแค่ทุ่มเทกับความรักซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้นานแค่ไหนวันที่แต่งงานไปอยู่ดีๆอาจจะอยากใส่บิกินี่ขึ้นมาแต่แม่ผัวก็ไม่เคยรับได้เลยอย่างเงี้ยเธอก็จะอึดอัดอยู่ดีเชื่อในเรื่องดวงชะตาว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วถ้ามารีบอกว่าการแต่งตัวมันคือภายนอกเราเปลี่ยนให้ได้แต่จิตใจเราไม่ได้แม่ก็ต้องมองข้ามภายนอกหนูสิเพราะจิตใจหนูดีเหมือนที่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ชอบลูกชายแม่หรือการแต่งตัวของแม่หรือรสชาติอาหารของแม่แต่แม่เป็นคนดี
อืม การที่ลูกสะใภ้แต่งตัวแบบนี้เขาอาจจะอายเพื่อนหรืออย่างเงี้ย
อธิบายกับเพื่อนได้ไหมถ้าเขารักเราอะลูกสะใภ้เธอจะแต่งตัวอะไรอะลูกเธอแต่งได้ไหมลูกสะใภ้เธอแต่งได้ไหมไม่ได้นะเนาะเออลูกสองนะอันนี้ลูกสามแล้วเป๊ะเลยยังถามเขาอยู่เลยว่าทำยังไงแต่ไม่ได้จะใส่บิกินี่กับเขานะแต่อยากแข็งแรง firm mindset รักก็คือรักไม่ชอบก็คือไม่ชอบทำให้ตายก็ไม่ชอบมันก็ปรับตัวตามกาลเทศะอยู่กับเขาสังคมเขาก็ทำให้เขาสบายใจแต่สุดท้ายแล้วแม่ก็ต้องเข้าใจนะว่าเราก็เป็นอย่างนี้
กลับกลายเป็นว่าพี่แพทมุมมองฝรั่งกว่าเขานะ
เปรี้ยวเหรอกลิ่นตัวกูก็เปรี้ยวมาเลย
ใช่ มันกลายเป็นอีนี่จะมีความเป็นไทยในเรื่องนี้
อันเนี้ยคือผ่านมาแบบโอ้โชคโชนเลยก็คือเย็บแล้วหลายแผลเลยจ้ากว่าจะมีวันนี้
หลายๆครั้งที่เหมือนกับว่าลูกสะใภ้โดนติโดนว่าโดนบ่นเรื่องการแต่งตัวเรื่องการวางตัวก็คิดว่าจริงๆภาพแบบในอุดมคติที่แม่ผัวทุกคนวางไว้อะมันเป็นแบบไหน
เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมนี่ก็เหมือนว่าทำไมเราถึงต้องอยากผอมแต่ไม่ได้หมายความว่าคนไม่ผอมไม่สวยเหมือนกันผู้หญิงที่เรียบร้อยเป็นแม่ศรีเรือนจัดแจงเก่งมีระบบระเบียบพิมพ์นิยมแต่มันก็ไม่หมายความว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในพิมพ์นิยมจะไม่ดียุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำงานเก่งต่างคนก็ต่างไปทำงานแม่ผัวมาถึงผัวมาถึงแล้วมีอาหารครบเต็มโต๊ะกูทำได้โดยที่กูไม่ต้องทำด้วยก็คือสั่งจบ
อืม แล้วพี่แพทคิดว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าต่างยุคด้วยไหม
เรื่องต่างเจนเขาน่าจะเข้าใจตั้งแต่ลูกเขาแล้วนะแฟนเขาก็เจนเดียวกันอาจจะอ่อนแก่กว่ากันไม่กี่ปีแต่ปัญหาจริงๆมันเกิดจากความรักต่างคนก็ต่างรักในแบบของเขาต่างคนก็ต่างรู้ดีลูกฉันชอบอย่างนี้ไม่ผัวกูชอบแบบนี้
ใกล้กว่า เหมือนมันมีภาพอะไรบางอย่างที่ทั้งคนเป็นแฟนและทั้งคนเป็นแม่วาดไว้ให้กับคนคนนี้เพราะเรารักเขานะวาดไว้ด้วยความหวังดีแต่พอบางทีภาพที่วาดมันไม่ตรงกันมันก็เลยกลายเป็นว่าภาพกูดีกว่าภาพกูเหมาะกว่าแต่ทุกอย่างเกิดจากความรัก
อืม เรื่องเจนอะในในความคิดว่าไม่ไม่เกี่ยวมันเป็นการเรียนรู้กันได้
แปลว่าจริงๆเวลาที่จะใช้ชีวิตกับใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องของแค่คนสองคนมันคือเรื่องของครอบครัว
ทั้งหมดของครอบครัวเขาเลยมันไม่ใช่แค่นั้นนะตอนเป็นแฟนกันไม่เคยมีปัญหาแต่งปุ๊บหย่าเลยจ้ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเจอแม่ผัวพูดประชดใส่ทำกระแทะกระทันอะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้พูดแบบว่าเอาสวยนะแต่เฉยๆเพราะคิดว่าไม่มีแม่ผัวคนไหนร้ายกว่าลูกสะใภ้คนนี้อยู่แล้วไงถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำไปเลยสนุกดีแม่ฉันก็สงสารแม่ผัวฉันนะบางทีอ่ะ
มาเรีย
เฉยๆ เธอร้องไห้ทำไม
เราเพิ่งแบบกลัว
ชอบอ่ะบ้านพี่ไม่ได้เลี้ยงมาอย่างงี้ไงบ้านพี่ก็คือยกพวกตีกันไงมารีเธอเธอเป็นสายผู้ดีอ่ะบ้านฉันก็คืออ้าวเอ้ยมีเรื่องโว้ยก็อยากจับมือแม่ว่าถ้าแม่มีเรื่องอ่ะ เรียกแพทได้เลยนะไป ที่พูดเนี้ยพูดได้เพราะวันนี้เรามีลูกแล้วมารียังไม่มีถ้ามารีมีอะระบบความคิดจะเปลี่ยนเลยพอมีลูกปุ๊บเราเลยกลายเป็นว่าฉันอะเข้าใจแม่สามีไปซะอย่างนั้นเลยแล้วยิ่งตอนนี้เราติดเขามากเราเลยรู้ว่าอ๋อรักลูกมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่หว่าอ๋อเรารักลูกจนเราไม่รักคนอื่นเลยอะวันนี้มันแค่สี่ขวบแต่เราคิดข้ามช็อตไปว่าถ้าวันหนึ่งมันสิบเจ็ด
อืม
สิบแปด สิบเก้าแล้วมันมีแฟนนั่นแปลว่าพี่จะไม่มีวันรักแฟนของเลสเท่ากับเลสต่อให้ลูกเราผิดลูกเราถูกยังไงอะไม่ได้จะสอนลูกไม่ดีนะแต่ก็คงจะบอกลูกว่ารักก็คือรักทีละคนคุยก็คุยทีละคนให้เกียรติผู้หญิงเป็นสิ่งสำคัญถ้าไม่ใช่ก็คือต้องเลิกก่อนสุภาพบุรุษสำคัญมากแล้วก็เลยเข้าใจแม่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขารักลูกเขาและเขาก็แค่ไม่อยากให้ลูกเขาต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดไม่มีความสุขเขาอยากให้ลูกเขามีความสุขกับการพอเรามาเจอกับสถานการณ์เราเราถึงได้เข้าใจเขาแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เข้าใจก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเลสอะสมมติเราไม่ชอบลูกสะใภ้เราไม่ชอบแฟนเขาก็คิดอยู่แล้วว่าจะไม่พูดจะไม่ทำให้ลูกอึดอัดก็รอก็คือถ้าลูกบอกว่าแม่ครับผมว่าใช่เออ
อืม อืม
เราก็ปบทีเดียวเหมือนกัน
แล้วถ้าสมมติว่ามันมีคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบแต่งงานไปแล้วอาจจะเกิดอาการไม่โอเคทั้งเรื่องแม่ผัวทั้งผัวเราอึดอัดแต่เราก็ไม่รู้จะแบบก้าวออกมายังไงให้แข็งแรงได้เท่าพี่แพท
มันเริ่มจาก mindset ของเราว่าเราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเราก่อน ถ้าสมมติว่าเราจะไปมีแฟนแล้วแฟนเลี้ยงเราได้นั่นคือว่าเราได้รางวัลที่หนึ่งที่เราได้ผัวดี
อืม
แต่เราก็ต้องทำตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็คิดอยู่เสมอว่าสุดท้ายอ่ะผัวเลิกกันก็เป็นคนอื่น เราต้องรักตัวเองให้ได้มากๆก่อน อย่างต่อมาคือสถานการณ์ของคนเราไม่เหมือนกัน
อืม
จงหาว่าเรารักอะไร ลองหาสิ่งยึดเหนี่ยว เช่นฉันรักลูก พี่มีความสุขกับการได้อยู่กับลูก พี่จะเอาลูกเป็นจุดโฟกัส เรื่องอื่นน่ะเป็นเรื่องเล็กไปหมด ผัวไม่รักเรื่องเล็ก แม่ผัวไม่รักเรื่องเล็ก เพราะนั้นอะไรที่จะมากระทบมันก็แค่บึ้งแล้วก็ออกไป แต่จะไม่ได้มากัดกินหัวใจเรา ก่อนหน้านี้ก็จะเที่ยวกับเพื่อน เป็นสัตว์สังคมอะเนอะแต่พอมีลูก ต่อให้ตอนมันยังพูดไม่ได้ก็มีความสุข เข็นรถเข็นไปอยู่กันสองคน เลือกอะไรก็ไม่ได้ พูดอะไรไม่แต่เรามีความสุข เลสไปขึ้นรถไปไหนดิลูกเอาเลสไปขึ้นรถไปทำงานกับแม่ อ้าวความสุขของฉันอยู่ตรงนี้ ให้กำลังใจทุกคนเลยเธอทั้งแม่ผัว พูดตรงๆมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าลูกสะใภ้จะดีทุกคนนะ บางทีเขาอาจจะไปเจอมุมที่ผัวเราไม่ได้เจอ ฉันเห็นน่ะสะใภ้คนเนี้ยมันก็มีที่แม่ผัวบางคนก็เจอพริกทั้งสวนก็มีนะจ๊ะ ให้กำลังใจทั้งคู่ ทั้งแม่ผัวทั้งลูกสะใภ้
อืม
เรารักคนกลางคนเดียวกัน คนนั้นรักในแบบเขาคือลูกฉัน ฉันรักในแบบที่เขาคือผัวฉัน แต่เรารักผู้ชายคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะคนละครึ่ง รับตรงไหนไม่ได้ ตรงไหนไม่ได้ อะไรถ้ามันปิดตาไปได้ทำไปลดการปะทะ
ฝากเรื่องที่สุดท้ายเราก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ปรับเข้าหาเขาไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเราแค่วางตัวให้เข้ากับเขาได้ให้มากขึ้นปรับตัวเข้าหากันเพื่อความราบรื่นของความสัมพันธ์ของทั้งสามคนถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่มาเจอกันตรงกลางถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเอาแปดสิบอ่ะกูให้มึงยี่สิบอ่ะคนที่เหลือยี่สิบอ่ะมันก็คงอยู่ไม่ได้ในสุดท้ายแล้วอ่ะ
ใช่ เธอได้ยี่สิบเหรอ
ก็วันนี้ก็สนุกสนานมากมายนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แพทด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญขอให้พี่แพท
ขอบคุณมากค่ะ
strong แข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้เรซซิ่งนะคะ
ค่ะ
มีแฟนช้าๆ ถึงเวลาที่มีขอให้เป็นผู้หญิงในแบบที่
ในแบบที่เราไปด้วยกันได้นะ
แม่แพทต้องการ
แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าอย่าเอาแบบนี้ก็พอลูก มันจะ fighting กันนะ มันจะเหมือนแม่เกินไปนะลูก มันจะรู้ทันแม่นะ อย่าเอาแบบนี้มานะลูก หรือยังไงจับมือแม่ผัวลูกสะใภ้ลุยพร้อมกัน ว่าไงลูก ไปลุย ไปลูก ไปไปอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดคนดูทางบ้านนะคะ มีใครที่มีประสบการณ์อะไรที่ใกล้เคียง หรือว่ามีประสบการณ์ใหม่ที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ อาจจะมีใครที่เป็นแบบแม่แพทก็ได้มีลูกชายห่วงลูกชายมาก
อ่าอ่า
แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามมารีฝากไว้ให้คิดนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง One Playground แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเปิด notification ด้วยค่ะ ชีวิตนี้จะแต่งงานใหม่ไหม
โอ้ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานแล้วอะแล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องมีลูกแล้วด้วย เราเรียนรู้แล้ว เราเห็นภาพแล้วเราได้เป็นเจ้าสาวจริง
อืม
ๆ แล้ว มันผ่านมาหมดแล้ว
อืม
เราก็รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ make sure เลยว่าเราจะอยู่ได้หรือเป็นครอบครัวได้ไหมสิ่งที่
อืม
make sure ที่สุดคือการประคับประคองและอยู่ด้วยกัน แล้วมันไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าคนใหม่เขาต้องการก็คงต้องคุยกัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้คาดหวังเลย แค่อยากมีเพื่อนใหม่สักคนหนึ่ง เพราะก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออ เราจะรักใครได้อีกไหมที่ไม่ใช่ลูก เพราะตอนนี้เรารักลูกมาก ให้เขาไปหมดแล้วอะ
แล้วตอนนี้มีไหมแม่
ตอนนี้ก็มี มีคนคุยมาสักพักแล้ว เราก็ยังไม่อยากใช้คำว่าแฟน ไม่ได้กระแดะนะ ไม่ได้ดัดจริต เราใช้มาเยอะแล้ว ถ้ามันจะใช่ เดี๋ยวรอให้มัน ending กันแล้วค่อยมาเปิดตัวกันไปเลยทีเดียวดีกว่า
อืม
มาเปิดเปิดปิดปิดเอเลสปวดหัวตาย ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าเกิดกูได้ผัวรวยเลย แล้วผัวบอกว่า เอาไปเลย เดือนห้าแสนไม่ต้องไปไหนแล้วนะ ฉันก็จะไม่วิ่งงาน แต่ฉันก็จะรับรีวิวอยู่ที่บ้าน เหนื่อยค่ะ ไม่วิ่งแล้วค่ะ ส่งของมาที่บ้านค่ะ แต่ถ้าผัวให้เดือนละห้าหมื่นพี่วิ่งได้พี่ได้เลยค่ะ